Harbin Ice and Snow World Festival เมืองน้ำแข็งสุดยิ่งใหญ่ระดับโลก ที่สร้างจากน้ำแข็งจริงๆทั้งเมือง ไม่ใช่แค่ความสวยงามจากประติมากรรมน้ำแข็งแกะสลักนะคะ แต่ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบ
สวยมาก
ที่นี่เที่ยวได้ทั้งวัน เพราะมีการเปิดไฟเรืองแสงยามค่ำคืนอีกด้วย บอกเลยว่าทั้งสายเที่ยว สายถ่ายรูป หรือว่าสาย adventure ต้อง love แน่นอน ต่อด้วยอีกหนึ่งที่ที่สวยไม่แพ้กัน วอลกาแมนเนอร์ หมู่บ้านสไตล์รัสเซียแท้ๆ กลางหิมะขาวโพลน ที่นี่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่เหมือนยกเอาเมืองรัสเซียมาไว้ในจีน และยังมีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นอีกด้วย
เป็น the must นะที่นี่ต้องมา
ใครพร้อมไปสัมผัสความหนาวสุดขั้วและความอลังการระดับโลกกันแล้ว ตามไปดูกันเลย ฮาร์บิน จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักฤดูหนาว EP 2
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ Ice Snow World นะคะ ตอนแรกคิดว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้าไปเนาะ ไม่ก็รถบัส แต่ว่าเวลามันกระชั้นนิดนึง แล้วก็พอออกมาจากที่พักปุ๊บอะเจอแท็กซี่พอดีก็เลยโบกเลย ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนแท็กซี่แล้ว เดี๋ยวไปถึงงานแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ พอเราเดินเข้ามาจากตรงนั้นนะคะ สแกนกระเป๋าอะไรก่อน แล้วก็จะมีที่ซื้อตั๋วตรงนี้เนาะ ไม่มีแถวเลย เดินเข้ามาปุ๊บก็คือซื้อได้เลย 2 คน 656 หยวนค่ะ ก็จะมีซื้อตั๋วล่วงหน้านะ แต่ก็ต้องมาแลกตั๋วตรงนี้อยู่ดี ซึ่งไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าอันนั้นก็แถวยาว เราก็เลยมาซื้อตรงนี้ละกัน แล้วก็มีตู้ให้ซื้อตั๋วด้วย มีภาษาไทย ลองกดหน่อย อันนี้ที่เราซื้อจะเป็นอันนี้เนาะ
ใช่
ตั๋วทั้งวันผู้ใหญ่ สะดวกดีนะ
แป๊บนึงขอถ่ายรูป
อ๋อ แล้วก็มีราคานักเรียน แล้วก็เด็ก 6-18 ปี อันนี้ก็เป็นเอกสารที่ต้องใช้ เราก็กดพาสปอร์ต มีหลายตู้อยู่ ไม่มีคิวเลย เดี๋ยวเราไปเข้างานกันดีกว่า เชี่ยบัตรน่ารักด้วย โอ้ คนเยอะมาก สวยมาก
เทศกาลนี้จัดขึ้นทุกปีจากน้ำแข็งธรรมชาติที่ตัดมาจากแม่น้ำซงฮวา เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีไหนที่แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งช้าเนี่ย ก็อาจจะทำให้เปิดงานช้าลงได้ ในงานมีการกำหนดธีมที่แตกต่างกันในแต่ละปีนะคะ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก สำหรับปี 2025 ธีมของงานก็คือ Dream of Winter Love Among Asia เป็นการรวมแลนด์มาร์คสำคัญจากประเทศต่างๆในเอเชียมาไว้ในงานค่ะ เช่น พระราชวังต้องห้ามของจีน วัดพระแก้วของไทย และปราสาทโอซาก้าของญี่ปุ่น
ทุกคนดูในรูปว่าสวยแล้วอ่ะ พอมาเห็นกับตาแล้วแบบโคตรสวยเลย
การเดินทางก็ง่ายมากๆ จากตัวเมืองฮาร์บินเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 20-30 นาทีนะคะ เดินทางได้ทั้งแท็กซี่ รถบัส หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้ค่ะ แนะนำว่าควรเที่ยวที่นี่ทั้งวัน เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นความสวยงามของน้ำแข็งชัดๆ ถ่ายรูปสวยมาก ส่วนตอนกลางคืนก็เปิดไฟได้อลังการสุดๆไปเลยค่ะ
ถังหูลู่ ในนี้ก็มีขายนะ แต่ว่าราคามันก็จะแพงขึ้น อันเนี้ยไม้ละ 30 หยวน แต่ว่าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก จะขอกินทุกวัน ได้ปะ นี่เหรอ <laughs> ทุลักทุเลอะ ตอนนี้เราก็เข้ามาหลบลมหนาวนะคะ
把温暖留给更需要的人。感谢您的配合。
คือในเทศกาลอ่ะ มันก็จะมี
亲爱的通温暖驿站，
จุดแวะพักก็เป็นหย่อมๆแบบร้านอาหารห้องน้ำ
以水为媒，温而不燥。
แล้วก็อันนี้เป็น
如果您有全屋采暖，服务台咨询。
ไฮเออร์เป็นยี่ห้อแอร์
驿站空间有限，请您不要长时间停留。
ก็ คงเปิดฮีเตอร์อยู่ในเนี้ยคนก็เข้ามาหลบลมหนาวกันอุ่นเลยพอเข้ามา
需要的人，感谢您的配合。亲爱的伙伴们，欢迎来二十暖通温暖驿站，
เดี๋ยวอยู่ที่นี่แป๊บนึง
以水为媒，温而不燥。
แล้วเดี๋ยวออกไปใหม่ มีให้เล่นรถไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่ดูไม่ค่อยมีคนเล่นเลย อันนี้ราคาคนละ 50 หยวน มีให้อาหารน้องกวางด้วย กิจกรรมเยอะอยู่นะที่เนี่ย มีเล่นลูกข่างด้วย เป็นลานกว้างๆเลย เล่นไม่เป็นอ่ะ คือมันต้องตีไปตรงไหนอ่ะ
ตีตรงปลายมัน อ้าว
เออ ตอนนี้เรากำลังมาต่อคิวเล่นสไลเดอร์นะคะ ซึ่งเราต่อมาแล้วเป็นเวลา
ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่ง
ไม่คิดจะนานขนาดนี้ What the fuck
ยังไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ก็คือใกล้ละใกล้จะได้คิวจริงๆอ่ะคือสไลเดอร์มันมีหลายรางมากๆนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาเล่นนานเลย มันก็ปล่อยปุ๊บก็ลงปั๊บ แล้วการจัดการบนนั้นอ่ะก็ดูเป็นระบบแล้วก็รวดเร็วดี แต่ประเด็นคือมันช้าตรงที่กว่าจะปล่อยคนขึ้นไปได้ มันจะเริ่มปล่อยคนจากตรงเนี้ย แล้วก็ต้องขึ้นรางเลื่อนไป ให้ถึงบนนั้น แล้วถึงจะได้สไลเดอร์ลงมา ซึ่งนานมากกว่าจะแบบปล่อยแต่ละคนออกไป ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร มันจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาคอยจัดคิวอยู่ แล้วคือพอยืนในแถวยืนเฉยๆนานๆมันก็หนาวไง มือชาเท้าชาไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ แม้ความจริงนะชั่วโมงครึ่งนี้คือไปถ่ายรูปเล่นกินข้าว แล้วก็ออกไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วอะเอาจริง แต่ก็เอาเหอะ มันคงไม่ได้มาบ่อยๆ ไม่ได้เล่นอะไรอย่างงี้บ่อยๆ ก็จะขึ้นรางนี้ ยาวอยู่ เล่นสไลเดอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็หนาวมากเพราะว่ายืนอยู่เฉยๆแบบชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมงเนาะ ก็เลยมาหลบลมหนาวแล้วก็ สั่งอะไรร้อนๆกินก่อน ทั้งหมดนี้ 1 2 3 4 5 6 ไม้ 34 หยวน ก็โอเคอยู่ แล้วก็ที่เราสั่งมานะคะ มันก็จะมีหลายอย่างนะ เขาก็ให้เราแบบหยิบเลือกเองเลย มีนี่ อะไรพวกนี้ คือที่มันจะเล็กๆนะ แต่ว่ามันก็จะแบบเป็นหย่อมๆ ฝั่งนู้นจะขายเป็นพวกชากาแฟอะไรด้วย ตรงนี้มีร้านขายแบบเยอะเลยนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับชิงช้าสวรรค์ แต่มันจะเป็นแบบกินง่ายๆนะ ไม่ได้มีเป็นแบบว่าร้านนั่งใหญ่ๆ ตอนนี้เป็นเวลา 3:40 นะคะ พระอาทิตย์ใกล้ตกละ ก็เขาก็จะเริ่มเปิดไฟเนาะ ที่จริงไฟมันไม่ได้กระพริบนะ แต่ว่าด้วย shutter speed ของกล้องมันเลยเห็นว่ากระพริบ สีก็ถือว่าดีอยู่นะ ปกติแบบเวลาจีนเปิดไฟอ่ะชอบทำสีแบบแป่นๆ แต่อันนี้ดูละมุนอยู่ ตอนนี้กำลังบินโดรนอีกรอบ บินตอนที่เปิดไฟ ดูไปดูมาขอถอนคำพูดละกันที่ว่าสีดูละมุนละมุน <laughs> ตรงนี้สีแป่นเวอร์ ชอบตอนยังไม่เปิดไฟมากกว่านะ
พบคนหนาวหนึ่งอัตรา
หนาวอ่ะ มือแข็งไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่บนตีตีนะคะ กำลังจะไปที่หมู่บ้านรัสเซีย ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะคะ จากฮาร์บิน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงละ
หมู่บ้านรัสเซียวอลกาแมเนอร์ถูกสร้างขึ้นเพื่ออนุรักษ์และนำเสนอวัฒนธรรมรัสเซียที่มีอิทธิพลต่อเมืองฮาร์บินในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นะคะ เนื่องจากในอดีตเนี่ยเมืองนี้เป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวรัสเซียที่อพยพมาอาศัยอยู่หลังการก่อสร้างทางรถไฟสายทรานส์ไซบีเรียค่ะ สถานที่แห่งนี้จำลองสถาปัตยกรรมรัสเซียแบบดั้งเดิม โดยได้รับแรงบันดาลใจจากอาคารที่มีอยู่จริงในรัสเซีย นอกจากนี้เนี่ยยังมีพิพิธภัณฑ์และนิทรรศการเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียในอดีตอีกด้วย
อันดับแรกก็ซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ คนละ 168 ได้มาใบเดียวนะ แต่ว่าเนี่ยข้างหลังเขาจะเขียนไว้แล้วว่าสำหรับ2คน แล้วก็เราจะได้แผนที่มาด้วย น่ารักมากแผนที่ ต้องเดินระวังนะ คือตอนนี้ บางที่มันเป็นน้ำแข็ง เมื่อกี้ก็มีลื่นไปนิดๆ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนาะทางเข้า เราจะไปที่จุด612 ซึ่งเดี๋ยวเราจะนั่งมินิบัสในนี้ไปนะ ทุกคน มันไม่ต้องนั่งรถก็ได้นะเมื่อกี้ นั่งมาไม่ถึง5นาทีจอดละ ก็คือมันใกล้มากอะเดินเอาก็ได้ รู้จักระยะทางแล้วคิดว่าที่นี่ไม่น่าใหญ่มากนะ เดินไม่นานก็น่าจะครบรอบได้
นอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศรัสเซียแท้ๆแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เที่ยวได้ทั้งปีอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหิมะขาวโพลนในช่วงฤดูหนาว หรือว่าดอกไม้บานสะพรั่ง ทุ่งหญ้าเขียวขจี และลำธารใสในช่วงฤดูใบไม้ผลิ แถมยังมีช่วงใบไม้เปลี่ยนสีสุดโรแมนติกด้วยนะ ถ้าอยากสัมผัสกลิ่นอายรัสเซียท่ามกลางหิมะสวยๆ ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ วอลกาแมนเนอร์
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดที่ 6 นะคะ คือจุด 6 ใน map มันมีประมาณ 3 ที่ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือตรงที่รถมินิบัสมันมาจอดเนาะ เรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆไปจุดที่ 1 กันนะคะ สวยอยู่นะตรงนี้คือแบบหิมะขาวโพลนแล้วก็เนี่ยสถาปัตยกรรมตรงเนี้ยก็สวย คนแบบไม่ได้เยอะมาก คือมันมีคนมาเรื่อยๆ แต่ว่ารอแป๊บเดียวเราก็ได้ถ่ายรูปวิวแบบกว้างๆที่ไม่มีใครเลยอะ ในเนี้ยมันก็มีกิจกรรมให้เล่นเนาะ ถ้าใครอยากจะเล่นเยอะอะ ต้องมีแว่นกันแดดนะ หรือว่าถ้าไม่เล่นอะเอาแว่นกันแดดมาก็ดี นี่ก็คือลืมเอามา เพราะว่าแดดมันแรง แดดมันจ้ามากเลย แอบแสบตาอยู่ แต่ถ้ายิ่งจะเล่นกิจกรรมอะก็คือต้องมีแว่นเพื่อกันแดดด้วย แล้วก็กันลมกันหิมะด้วยเนาะ ทุกคนนี่คืออะไรอะเครื่องพาม้าเดินเหรอ น้องจะได้ไม่นั่งนั่งนอนนอนเฉยๆอะไรอย่างนี้เหรอ เล่นไหมของเล่นเด็ก ถ้าเราขึ้นไปเราจะกลายเป็นเด็กโข่งทันที เอาไหม ตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่ 6 นะคะ อย่างที่บอกว่าจุดที่ 6 ในแผนที่มันมี 3 จุดเนาะ อันนี้เป็นจุด 6 อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อาคารสีแดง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 อิฐอิฐจะดูด้วยว่าข้างในนั้นแบบขายอะไรรองท้องหรือเปล่า รู้สึกเริ่มหิวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง เป็น the must นะที่นี่ต้องมา เพราะว่ามันกว้างมันสวย แล้วก็ที่ถ่ายรูปเยอะมาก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 ลมมันไม่แรง คือตอนนี้อากาศประมาณ-10ป่ะ รู้สึกว่ามันไม่ได้หนาวมาก แล้วก็กำลังแบบใช้ชีวิตได้สบายอะ่ะ และนี่คือชั้น 3 ของอาคารสีแดงเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร คนเยอะมาก มีอยู่ร้านเดียวเนี่ย สรุปว่าเราก็ต้องยอมแพ้ให้กับความหิว คือพวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยหมด เขาบอกว่าเหลือแค่ไส้กรอกกับพุดดิ้งอ่ะเราก็เลยสั่งแค่นั้น คือข้อเสียของที่นี่เลยของกินมันน้อยมาก แล้วก็มันไม่มีแบบซุ้มอาหารเล็กๆ ย่อมๆตามทางข้างนอกอ่ะก็แทบจะไม่มี หาของกินยากอ่ะ เราอาจจะต้องพก snack อะไรเข้ามาเผื่อก่อนนะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ พุดดิ้ง3ไม้ ไส้กรอกเหลืออยู่แค่นี้แล้ว ก็คือสั่งอันนี้2ไส้กรอก2ชานม1แก้ว55หยวน ประมาณแพง แพงเลย แถมตะมุตะมิอีกต่างหากจำนวน แถมโอเด้งยังให้น้ำมาน้อยอีกอะอุตส่าห์คิดว่าจะได้ซุปอุ่นๆมาซดกินซะหน่อย สไลเดอร์อันเมื่อกี้นะคะ ก็คือคนละ20หยวนเนาะ แต่ว่าดูแลแถวมันยาวๆ นี่เขากำลังนั่งทำอีกรางหนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้รางที่ใช้ได้คือรางโน้น อันเนี้ยรางที่2กำลัง สรรสร้างอยู่ เดินตกอีกแล้วเหรอ คราวนี้น้องชนต้นไม้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ร่วงเลย ตอนนี้สภาพ ไปละ ปีกหัก
ถึงเวลากลับตัวเมืองฮาร์บินแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณทางออกเนี่ยมีรถแท็กซี่มารอเยอะมาก หรือว่าจะเรียกตีๆก็ได้นะคะ สะดวกมากๆเลย EP สุดท้ายเราจะพาไปเที่ยว Snowtown เมืองหิมะที่ขึ้นชื่อที่สุดของจีน บอกเลยว่าสวยน่ารัก เหมือนหลุดเข้าไปในโลกแห่งเทพนิยายเลย และพาไปเล่น activity ต่างๆมากมายที่ snowvalley ใครเป็นสายลุยห้ามพลาดเลยค่ะ